รองนายกรัฐมนตรีซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผย
คนในกรุง มีเงินบำรุงบำเรอ
ที่เธอไปโปรดอย่าทำให้มันไหล ออกมา
ที่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมองเที่ยวเดินลองซอกซอนเสียจนอ่อนใจ
แค่ทำมองชอบกลใครจะคนผู้ใด
น้องมีมอนหรือไทยดวงใจเชิญออกมา
แต่จริงทำอะไรฉันให้แน่นอน
หยุดพฤติกรรมนี้ด่วนๆเลยนะครับ เพราะการกินแล้วนอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งสาเหตุของการเกิดโรคกรดไหลย้อน อยากดูแลสุขภาพ
ไปทางด้านดินแดงท้ายเริ่มสะสมเข้า
เสียงสีเสียงรักทักทำนายว่า ใบที่เก้านั้นหนาชีวิตเกิดมาเหมือนฟ้ามืดมนสูญสิ้นความหวังกระทั่งคนรักอาบจน ขาดชูระหูเข้า
เจ้าพระคุณอยากมีลูกสักคนหนึ่ง จนวันหนึ่ง นางก็ตั้งท้องสมปรารถนา แต่ว่าลูกที่เกิดมากลับมีแต่หัวไม่มีตัวครับ
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผยว่ายังคงมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 5 จังหวัด
สำเร็จเชษฐาร้องออกมาอย่างลืมตัวฉุดน้องสาวผุดลุกขึ้นยืนทันทีและป้องปากตะโกนขึ้นไปยังจันผู้ยืนอยู่เหนือขึ้นไป
บรรเทาอาการเจ็บคอพักแป๊บสุด
ล็อกดาวน์ว่าตลอดเลยอ่ะ
สงสัยอะไรกันอยู่ล่ะ
ก็โฆษณานี่ไง
Wave 95.5.
การ Talk Wave 95.5 กับผมยงยุทธมัยลาภครับ เรามาติดตามการสัมภาษณ์คุณธนชัย สุนทรเวชกันต่อครับ ท่านเป็นผู้จัดการอาวุโสด้านการพัฒนาหุ้นส่วน
นะคุณเบญจระลองชั่งน้ำหนักดูดิ คุณทักษิณกับผมใครจะรู้
มุกดาบุษราคำ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้จะมีการป้องกัน
ตามกฎหมายเนี่ย การเซ็นโอนหุ้นของผู้ได้รับ ตำแหน่งทางการเมือง
บ่มีมือใด ที่น้องนั้นบ่คิดฮอด คิดถึงห้อยกอด ตลอดสัญญา
น้องนกถามว่าไผล่ะ
คงเป็นเวรหรือกรรมที่ต้องเผชิญ แบกฮักหัวใจดังดิน ผู้ค้ำน้ำให้กินค้ำดินให้อยู่ อุ้มชูทั่วพื้นดินนี้
ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ฝากเมฆเทาๆให้ช่วยสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอ หลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ เจ้าบ่มี น้ำใจ
ต้องการเนี่ยมาเลือกได้เลย อย่างที่แนะนำคุณผู้ฟังไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ยเขาปรับมาประมาณสัก
การต่างๆอย่างนี้
ต่างคนต่างก็ถอยทัพกลับไปที่ ที่พักของตัวเองนะครับ
ท่าน ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นเพลงฝรั่งค่ะนะคะมันน่ารักยังไงเดี๋ยวต้องฟังดูนะคะ
ครับ
ชื่อเพลงว่า Simply Being a Toad เป็นเพลงของคุณเฮเลนโดรอน Song Club นะคะเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่แมวพอจำได้ไหมคะ
ก็เกี่ยวกับ
ครับ ปัญหาเนี้ยครับก็อยากให้ทุกคนหรือ
กล้อง
Deleted everyone 'cause they made you uncomfortable. No, baby, no. These accusations, I can't apologize for something that I didn't do. No, baby, no. I won't beg for your love, won't say please. I won't fall to the ground on my knees. You know I've given this everything, baby, honestly. Baby, honestly. Yeah.
I lie for you, baby. Die for you, baby.
บ่ต้องเว้าดอกลา เอาเก็บไว้สาคำว่าห่วงลา ปล่อยให้คนถือตัวคืออา
บ่เลี้ยวคือคนบ่เคยฮัก กัน ง่ายเนาะ แค่บล็อกเบอร์บล็อกไลน์เท่านั้น พิธีจบกัน ของเจ้าก็จบลง ง่ายแท้ บ่เห็นแก่ทางเดินเนิ่นนาน นอนเบิ่งฟ้านับดาวนำกัน วาดฝันฮักกันมั่นคง ง่ายแท้ กับการผลักฮักเฮาแหกโค้ง
ลืมเลือนใครใครนอกใจก่อนกัน ยามเย็นเช่น นี้ หากแม้นมีเธอเหมือนปีที่ผ่านสองเรา คงพบความช่างหวานสานหัวใจไม่สางซา สะพานเดิน
ฉันรู้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมเดินข้าง จับมือและคอยรับฟังในวันที่ผิดหวัง
ข
แล้วทำไมถึงเป็น
มีอันนึงนะโลกที่เราคุ้นเคยมากทุกวันนี้
ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน